เปิดเก้าดาราไม่อายทำกิน หารายได้เสริม เป็นแม่ค้าพ่อค้าขายของ จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ คุณโกโกศินทร์นักแสดงหนุ่มที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ออกมาเปิดแผงขายพืชผักผลไม้ที่ปลูกในสวนที่บ้านของตัวเอง มาขายแบบแบกับดินที่ตลาดแถวบ้านที่ต่างจังหวัด โดยคุณโกโกศินทร์นั้นได้โพสต์รูปภาพและข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวน ตะไคร้ใบมะกรูดและขนุน งานนี้ทำเอาหลายๆคนนั้นชื่นชมในความเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเฉย และไม่อายทำกินของหนุ่มคนนี้ไม่น้อยเลยล่ะครับ คุณพิ้งกี้สาวิกา อีกหนึ่งนางเอกสาวมากความสามารถที่ล่าสุดผันตัวเองเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดแบบเต็มตัว โดยเธอนั้นได้ขายปลาหมึกยักษ์ทอดอยู่ที่ตลาดปลาบางแสน เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าคนสวยที่มีลูกค้ามายืนรออุดหนุนอยู่หลายล้อมร้าน บอกเลยว่าขายดีสุดๆ ซึ่งปลาหมึกทอดที่คุณพิ้งกี้ขายนั้น เจ้าตัวทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่แพ็คแป้ง คลุกแป้ง ทอดปลาหมึกเองที่หน้าเตา และยังขายเองอีกด้วยนะครับ คุณบอมธนิน พระเอกหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนที่ผันตัวมาทำธุรกิจเล็กๆของตัวเอง เปิดร้านขายอาหารเล็กๆ เป็นร้านขายอาหารญี่ปุ่น อย่างเกี๊ยวซ่า ไก่ทอดคาราโอเกะ พิซซ่าญี่ปุ่นอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิต ซึ่งเจ้าตัวลุยเองทุกอย่าง ทั้งรับออเดอร์ และดูแลลูกค้า ซึ่งก็มีแฟนๆไปอุดหนุนเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ คุณยุ้ยจีรนันท์ดาราสาวที่มีหัวใจค้าขายมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งในวิกฤตโควิดที่ต้องหยุดงานแสดง ร้านอาหารก็ต้องปิดเพราะพิษโควิด งานนี้คุณยุ้ยจึงปรับตัว หาหนทางให้ครอบครัวและลูกน้องอยู่รอด ด้วยการทำธุรกิจขายของออนไลน์ โดยมีสามีคุณทันธนากรคอยช่วยไลฟ์สดขายของ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณยุ้ยขายของดีมาก เคยขายของได้มากสูงสุด สาม ชั่วโมง สาม ล้านบาทเลยทีเดียว คุณอาร์ตพศุตม์นอกจากจะเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้ว อีกหนึ่งบทบาทของคุณอาร์ตพศุตม์นั่นก็คือพ่อค้า เจ้าของธุรกิจเล็กๆ ซึ่งล่าสุดนอกจากจะขายน้ำพริกแล้ว ยังผันตัวมาขายหมูกรอบแสนอร่อย ในชื่อที่ว่าคุณชายหมูกรอบ เพราะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีลูกค้าติดใจตามมาซื้อกันในควักจนทำแทบไม่ทัน เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่ไม่อายทำกิน และใช้เวลาว่างหารายได้เสริม สุดยอดเลยล่ะครับพี่อาร์ต คุณแซมมี่คาเวล นางเอกลูกครึ่งระดับแถวหน้าของช่องเจ็ด เธอก็เคยลงพื้นที่มาขายเสื้อผ้ามือสอง หารายได้เสริมที่ตลาดนัด คุณแซมมี่บอกว่าตัวเธอเองนั้นไม่เกี่ยงว่าจะได้เงินเยอะหรือน้อย หากมีเวลาว่างเธอก็จะแปลงร่างเป็นแม่ค้าสาวสวย ขายของตลาดนัด ขยันตัวเป็นเกลียวจริงๆเลยล่ะครับ คุณอ๊อฟชนะพล พระเอกหนุ่มสุดหล่อที่ถึงแม้จะเป็นระดับพระเอกเบอร์ต้นๆ แต่คุณอ๊อฟก็ไม่สนคนมองว่าตกอับ ไม่อายทำกิน ไม่มีเงินน้อย ผันตัวเป็นพ่อค้าลูกชิ้นปิ้ง ทำทุกงานที่ได้เงิน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ เพราะเป็นดาราแนวหน้าของช่อง แต่กลับไม่อายทำกินเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเจ้าตัวได้บอกว่าเกิดมาแล้วต้องทำ ทำไปเถอะ ทุกๆอาชีพล้วนมีเกียรติและศักดิ์ศรีของมัน อย่างอาชีพนี้ก็เช่นกัน พ่อค้าลูกชิ้นปิ้ง หนุ่มออฟได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับ คุณก๊อฟ ฟักกิ้งฮีโร่นักร้องแรปเปอร์คนดัง เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งด้วยการสร้างแบรนด์หมูปิ้งฮีโร่ซึ่งตอนนี้กิจการไปได้ด้วยดี จนขยายสาขาที่ ห้า แล้ว นับว่าเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ ปิดท้ายกันที่คุณเอมมี่อมลวรรณหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อเอมมี่แม็กซิม อีกหนึ่งดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน นอกจากจะสวยแล้ว เธอยังขยันทำมาหากิน และล่าสุดเธอขนเสื้อผ้ามือสองของตัวเองไปขายข้างถนน ที่พ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของกัน เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท งานนี้ชาวเน็ตแห่ชม ทั้งบอกว่าเธอสู้มาก เป็นตัวอย่างที่ดีในการสู้ชีวิต และเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ไม่อายทำกิน ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ